โอเคค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หอพักโรงงาน
ค่ะ
Gratwall แล้วก็พอดีเรามาเจอพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อจาง
ชื่อจางพอดีพี่เขาไม่สะดวกให้เห็นหน้านะคะก็เดี๋ยวเรา
อ่า พี่เขาบอกว่าออกกล้องไม่ได้เพราะผมหล่อเกิน
เออ ผมหล่อใช่ไหมก็จะขอสัมภาษณ์
หล่อ
ผมโป๊
นิดนึ
เกิน
ะ
งทีนี้ก็มาอยู่โรงงานไก่กี่เดือนแล้วคะ
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วนะคะตั้งแต่มาอยู่โรงงานไก่เนี่ยมีโอทุกวันไหม
ครับมีทุกวัน
มีทุกวันอยู่
มีโอดีด้วยอยู่แผนก
แผนกอะไรคะ
ทอดไก่
แผนก
แล้วก็
ทอด
ไก่
แผนกทอดไก่
ทอด
อ๋ออยู่ทอดไก่เนาะมีเขามีชุดฟอร์มให้ใช่ไหม
ครับ เขามีชุดฟอร์มให้
อ๋อเนี่ย
มาใหม่เราก็ได้แล้วสองชุด
อืมทำงานวันละกี่กะ
ทำงานแล้วแต่ถ้าเรามีโอเยอะก็แต่ไม่โอทุกวันนั่นแหละ
แต่มีโอทุกวัน
ไม่ต่ำกว่า8 ชั่วโมง10
12 ชั่วโมง
ไม่ต่ำกว่า
ไม่ต่ำกว่า4 3 3 4 ชั่วโมงประมาณ
อ๋อแล้วทุกแผนกไหมอ่ะหรือว่าเฉพาะแผนกทอด
อ๋อทุกวัน
บอกมีทุกแผนก
มีทุก
มีกี่
อ๋อมี
แผนก
มีโอทุก
แผนก
ทุกแผนก
แผนกรู้สึกว่าจะมีชั้นสี่
อะพี่หมดทั้งโรงงานตั้งแต่กระบวนการไก่เนี่ยมีกี่แผนก
มันมีสี่ชั้น
มีสี่
มันมี
มี
ชั้น
สี่ชั้น
สี่ชั้นแต่พี่อยู่ชั้นสอง
มีสี่ชั้นคือตัวโรงงานที่ทำงานมีสี่ชั้นเลยเหรอ
อืม
มีสี่ชั้นมีห้าห้าห้า
คะ เป็นบันไดขึ้นไปใช่ไหม
มีห้าชั้นชั้นที่ห้าเก็บของ
อ๋อชั้นที่ห้าเก็บ
อ๋อชั้นห้าเป็นห้อง
แล้วถ้าเก็บของ
ของ
ของ
ก็คือทีเนี้ยการทำงานอ่ะเนาะวันหนึ่งเนี่ยเข้าไปในโรงงานปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างแรกคือทำอะไร
สิ่งที่ทำอย่างแรกก็ต้องไปเก็บไก่
เก็บไก่
เก็บไก่ก่อน
เพราะเฉพาะชั้นพี่นะชั้นของพี่อยู่ชั้นสองเข้าไปก็เก็บไก่ก่อนเพราะตอนเย็นเราจะทำโอ2
อ่ะเอาของพี่นั่นแหละ อ่า
ชั่วโมงหลังจาก8 ชั่วโมงเราจะมีโอทำ2 ชั่วโมงแล้วก็ตากไก่
อ่า
ตากไก่
แล้วก็ตอนเช้าใช่ไหมตอนเช้าเราเข้า6 โมงเช้า
อืม
6 โมงเช้าเราได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
อืม
อืม
ก็เริ่มนับไปตั้งแต่7 โมงเช้าไปถึงตอนเย็นก็4 โมง
อืม
นั่นก็เป็น8 ชั่วโมงของเราแล้วหลังจาก 4 โมงเย็นอีก5
เป็น 8 ชั่วโมงปกติ
โมง6 โมงก็เป็นอีก2 ชั่วโมง
อ๋อก็เท่ากับ
ก็เป็น
อ๋อ
โอสาม
โอหน้าโอหลัง
อ๋อโอหน้า
เนี่ยจะมีโอหน้าโอหลังครับ
อ๋อหน้า
โอหลังก็
อ่า
โอหลัง
คือเข้า6 โมง
เข้า6 โมงนั่นได้
เลิก 4 โมงแต่ว่าก็คือได้1
ครับ
ชั่วโมงไปแล้วหลังจากนั้นก็ต่อไปอีก
ได้ 1 ชั่วโมงไปแล้ว หลังจาก4 โมงไปแล้วถึง6 โมงก็ได้อีก2 ชั่วโมง
ก็ได้อีกสองรวมเป็นสามอ๋อทีนี้แล้ววันเสาร์เขาให้ทำงานไหม
ครับนั่นเป็นโอ วันเสาร์ให้ทำงานวันละ
เป็นโอ
เป็น
เสาร์เป็น
8
โอไหม
โอทีใช่ไหมคะ
ชั่วโมง
เป็นโอ 8 ชั่วโมงก็คือเข้า8
อืม
โมงเลิก5 โมง ถูกไหม
เข้าวันเสาร์เข้า7 โมงเลิก 4
อ๋อเข้า 7
เสาร์เข้า
โมง
โมงเลิก 4
7
7 โมงเช้าเลิก4
โมงวันเสาร์
เฉพาะชั้นพี่นะแต่
โมง
อ่ะ
วาชั้นสามเขาจะมีโอ
เอาของพี่นั่นแหละข้อ่มูล ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
12 ชั่วโมง
ในแต่ละชั้นคือเป็น
อ๋อ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันข้อมูล
ไม่เหมือนกันชั้นหนึ่งทำอะไร
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
บ้างคะ
พี่เขาบอกว่าแผนกอื่นก็คือถ้าวันเสาร์12ชั่วโมงมีโอ
12ไปไหนอื่นจะได้เยอะได้เยอะชั้น
อ่าแต่แผนกพี่
อ๋อ
อื่น
เขาก็คือวันเสาร์ได้โอแค่ได้โอ8 ชั่วโมง
ไม่ ชั้นนะเป็นชั้น
ก็
เป็นชั้นๆอ๋อ
สาม ชั้น
เป็นชั้นชั้น
หนึ่งสองสาม
ก็คือโอ3 ชั่วโมงสี่ของ
แล้วชั้นหนึ่งทำอะไรบ้างหนึ่งสอง
ชั้นหนึ่ง
พี่เขา
สามสี่
รู้สึกว่าเขาจะมีเอาไก่ใส่ลังแล้วก็มีพวกเก็บถุงพลาสติกเก็บอะไรมีหลายอย่าง
อ๋อก็คือเคลียร์
ชั้นหนึ่ง
มีเคลียร์
ทำความสะอาดเคลียร์
เคลียร์
อัน
ของ
ของ
นี้แผนกทอด
รีไซเคิลอย่างนี้
ชั้นสองชั้นสอง
แล้วชั้นสองอะคะ
แล้วพอไปเก็บไก่มาแล้วเอามาทำยังไงเก็บ
พี่ก็คือทอด
ไก่ที่เราตากไว้เราต้องใส่ช่องเย็นไว้
ไก่ อ่
อ่า
ไก่ตอนเย็นนี่เราก็ตากไก่
า ไก่ที่ตากก็คือเอาใส่ช่อง
อ่าอ่า
ก็เรียกว่าผายไก่เป็นชิ้นๆเอาไว้ในห้องฟิตนะห้องเย็น
เย็น
อ่าอ่า
ให้มันแข็งแล้วตอนเช้าเราเข้างาน6
ค่ะ
โมงเช้า
อือหือ
ค่ะ
เราก็มาเก็บ
อืม เก็บ
อีกทีมาเก็บใส่ลังไว้
อืม
อือหือ
นี่คือชั้นสอง
อันนี้คือชั้นสองชั้นที่พี่ทำ
แล้วชั้นสามอะคะ
เก็บเสร็จแล้วทำอะไรอีกเดี๋ยวเอาจริงนะ
เก็บเสร็จไว้เก็บเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ห้องเย็นไว้แล้วก็จะมีแผนกที่ทอดแผนกพี่นั่นแหละก็เอาไก่นั้นมาทอดอีกทีนึง
อ่าอ่า
แล้วพี่
ไก่
อ๋อ
ร้อนไหมเนี่ย
ตอนทอดอะทอดยังไงอะ
อยู่ในนั้นไม่ร้อน
เออ
ไม่ตอนทอดอ่ะ
เป็นมันเป็นเตาเหมือน
เป็นเตาใช่ไหม
อ๋อมันเป็นของไฟฟ้าทั้งนั้นเลย
อ๋
ค่ะ
ไม่ใช่เตาแบบ
อ
แล้วร้อนร้อนร้อนมากไหมอ่ะ
กระทะแบบบ้านเรามีเครื่องใช้
อ๋อ
มันก็ไม่ร้อนนะมันเป็นห้องมัน
ร้อนมากไหม
มีที่ดูดมีอะไร
ไม่ร้อนหรอกในนั้นมันไม่ร้อน
อ๋อ
มันไม่ใช่ร้อนแบบนี้นะ
ต้องยืนทำงานตลอดเวลาใช่ไหม
ต้องยืนทำงาน
อ๋อมีพักเบรกมีอะไรไหม
ครับ มีพักเบรกพัก15 นาที
อ๋อคนไทยในแผนกของพี่อะชั้นสองอะมีกี่คน
ชั้นสองรู้สึกว่าจะมีกะพี่นะมี40กว่าคน
โอ้โห
สี่โอ้แสดงว่าชั้นนั้น
อืม
คือทอดอย่างเดียวเลย
คนเยอะมาก
อ่าครับ
ทอดอย่างเดียว
ใส่ชุดนี้ไหมพี่ชุดแบบว่า
กะพี่
ชุดสม็อก
แบบ
ใส่
มัน
ใช่ไหม
หมวก
ใส่หมวก
อืมก็คือ
ใส่ผ้าปิด
มีชุด
สม็อก
จมูกเขาจะมี
ฟอร์มผ้าปิดจมูก
อ่า
ชุดฟอร์มให้ถ้าเกิดเราเขาจะมีกฎระเบียบต้องปิดจมูกปิดอะไรให้เรียบร้อย
อ๋อ อือหือ
ก็คือ
อ่า
ความสะอาดเนาะ
อืม
ความสะอาดของ
อืม
เพราะว่าไก่
เขาโรงงานอาหาร
อืมอืม
เขาก็คือใช่โรงงาน
เนาะ
อ่า
อืมอืมอืม
อาหารใช่
อันนี้ก็
ใส่ถุง
ใช่
มือด้วยใช่ไหมคะ
คือชั้นสองอ๋อห้องพักก็นอนห้องละกี่คนนะเมื่อกี้นี้
ใส่ถุงมือเรียบร้อยใช่ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะห้องละ
10 8 ถึง
สิบ
10คนเมื่อ
เมื่อกี้พี่เขาบอก
ประมาณ
กี้นะเขาบอก
ก็เตียงสองชั้นแล้วก็ห้องแอร์เนาะแล้วอาหารเขาให้กินยังไงคะ
ก็อาหารเรามีทุกมื้อแหละ
มีทั้งเช้าเที่ยงเย็นเลยเหรอแล้วเขาหักยังไง
ใช่ ก็รู้สึกว่าจะ2,000กว่าบาทประมาณ
2,500เหมือนกันมีหักฝากไหม
ประมาณ มี
มีหักฝากเหมือนกัน
ครับมีเป็นบางคน
หักเท่าไหร่คะขั้นต่ำ
หักเท่าไหร่
มีแล้วแต่เป็นบางคน
อ๋อเป็นบางคนด้วยหรือว่าแล้วแต่เรา
แล้วแล้วแต่เราให้เท่าไหร่แล้วแต่เราจะให้เขา
แล้วแต่เราให้
แล้วแต่เรา
หักเท่าไหร่
เท่าไหร่
แล้วแต่เราจะให้เขาหัก
แต่
แต่
เท่าไหร่
ว่าเริ่ม
ขั้นต่ำก็
ว่าเริ่มขั้นต่ำ3,000ไหม
3,000 ไหม
อืมอืม
อ๋อ
อ๋อเริ่มต้นที่
โอเค
อ๋อ
ครับประมาณ
3,000แต่แล้วแต่เราจะหักฝากเงินเก็บของเราเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
อืม